เห็นไหมเห็นไหม
อะไรวะ
นี่กูยังไม่ทันพูดอะไรพอเจอกูปุ๊บมันม้วนอะไรใหญ่เลยเนี่ย โหมึงต้องเป็นพ่อสื่อให้กูนะ
ให้เป็นหมอสื่อให้
อ้าว
ได้ได้ได้เดี๋ยวเป็น
ตกลงนะเพื่อน
ตกลงเลย
ดีมากกูไว้ใจมึงมากที่สุดนะ
อ้าวสมควรสมควรจะเรียกไปไหนจ๊ะแต่งตัวก็สวยเชียว
สวยจริงเหรอพี่
อ้าว น้องพี่ต้องสวยแล้ว
พี่ขุน
อะไรจ๊ะสมควร
ที่ฉันแต่งตัวสวยๆแบบเนี้ยไม่ใช่อะไรเลยพี่ฉันเองเนี่ยมีความรัก
มีความรัก
ใช่
อืมสมควรมีความรักไหนบอกมาพี่สิ ว่าผู้ชายที่โชคดีคนนั้นน่ะเขาเป็นใคร
โถพี่ผู้ชายคนนั้นนะเป็นคนในหมู่บ้านเราด้วยแล้วก็อยู่ตรงนี้นะตอนนี้ด้วย
เฮ้ยอยู่ณตอนนี้
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
อะไร
คนในหมู่บ้านอยู่ตรงนี้ด้วย
คนในอยู่บ้านอยู่ตอนนี้ด้วยตรงนี้ด้วย เข้าข่ายแล้วมันเข้าข่าย
เอาเอาเอาขายใคร
เข้าข่ายไงคือแบบเข้าข่ายที่จะอยู่ในเนื้อคู่เขา
เอาได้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 เอาไป
อ้าว แล้วผู้ชายที่โชคดีคนนั้นน่ะเขาเป็นใครกันแน่พี่อยากรู้อักษรย่อของเขาสักหน่อยน่ะ
อักษรย่อเหรอขอไข่พี่
ใช่ ขอ
เฮ้ยไอ้คน
ใครวะขอไข่ขอไข่ขอไข่
ขอไข่กูไอ้ขอดเนี่ย
เออ
เอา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 
เออขอไข่ขอดเอาเลย
มึงถามไม่รู้เลยว่าใคร
เอาชื่อไปเลยนะได้ได้ได้
อ๋อ อย่าให้กูเก่งกูเก่งมากไม่ได้เดี๋ยวจะคิวแดก
สมควร
จ๋า
พี่เดาไม่ถูกจริงๆพี่อยากรู้ว่าขอไข่เนี่ยเขาคือใครกันแน่
อยากรู้จริงๆเหรอพี่
อยากรู้สิจ๊ะ
แสดงว่าคงชอบฉันเหมือนกันอยากรู้ผู้ชายที่ฉันแอบรักนะไม่ใช่ใครเลยพี่ก็คือนะพี่นั่นแหละพี่ขุน ฉันแอบรักพี่มานานแล้วว่าแต่ฉันไม่กล้าบอกจริงๆนะพี่
อีควร
สมควร
มึงรักใคร
ฉันรักพี่ขุนไง
รักไอ้คน
เออ
ตลกอกหัก คนหัก บัดหน้านี้ เล่นบนเวที เห็นยังมีคนหัวเราะ
โอ้โห
โอ้
โอ้โหพ่อปอยฝ้ายมาเสียใจอะไรตรงนี้เนี่ย
โอ้ยเฮียรู้จักปอยฝ้ายด้วย มึงลิเกวัยรุ่นน่าดูเลยกูด่าร้องเพลงแก่แก่ มึงเคลียร์เลย
เอาเดี๋ยวเคลียร์เอง
เคลียร์เลย
สมควร
จ๋าพี่
ยังไงพี่ก็รักสมควรไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะฉันไม่ดีตรงไหนเหรอฉันยังไม่มีแฟนเลยนะแล้วผิดตรงไหนล่ะที่ฉันรักพี่แล้วทำไมพี่รักฉันไม่ได้
ก็พี่มีคนภายในใจอยู่แล้ว สมควรพี่จะบอกสมควรให้นะ
อย่ามาจับไม่รักไม่ต้องจับ
ก็ได้ไม่จับก็ได้
อย่า อย่าอย่ามาโดนเนื้อต้องตัวกูนะ
สมควร ถ้าพี่จะรักสมควรได้ พี่ก็รักได้แค่พี่ชายรักกับน้องสาว แต่คนที่จะเป็นคู่อยู่กินกับพี่มีเพียงคนเดียวสมควรจำเอาไว้นะ
ใคร
น้ำค้างน้ำค้างคนเดียว
โอ้โห ไอ้นี่แน่นอน